สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับผม มื้อนี้พ้อกับช่องฮักนัด ชาแนลอีกคือเก่านะครับผม บ่ได้ลงคลิปโดนครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เห็นแนวกินแบบขนมจีนนะพี่น้อง เห็นขนมจีนแบบจักบาทก็น่าเฮ็ดสู่พี่น้องน้ำลายแตกจักบาทก็น่า ก็เลยมาจัดให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละครับ กะหมากพริกพี่น้อง หมากพริกปลูกเองครับ หน่วยสดๆเลยครับผม อ่ะ บ่เว้าหยังหลาย มากินนำกันเลยพี่น้อง มา แซ่บๆ นี่หยังนี่ ขนมจีนน่องไก่ เป็นข้อไก่ อ่ะ แซ่บๆนำกันพี่น้อง หน่วยที่สองพี่น้อง อื้อหือ หน่วยเขียวๆกับเผ็ดคือกันนี่พี่น้องเอ้ย ขนมจีนป้าฝนครับ ป้าฝนเพิ่นไปโรงทาน เพิ่นเอาขนมจีนมาฝาก สำหรับ ขอให้ร่ำๆรวยๆเด้อป้าฝนเด้อ เพิ่นเอามาแต่โรงทาน ผู้เฮ็ดโรงทานก็ขอให้ร่ำๆรวยๆเด้อ บ่าวนัดก็หิวนำพี่น้อง มันก็เลยแซ่บหรือเปล่าก็บ่ฮู้คือกัน หรือเพิ่นอาจจะเฮ็ดแซ่บมาก็บ่ฮู้ แต่ว่าบ่าวนัดนี่ก็ ปกติจานหนึ่งเคยกินเบิดนะพี่น้อง แต่ว่าคุมื้อนี่กินได้บ่หลาย มันอิ่ม มันอิ่มเร็ว คอไก่ก็กรอบดีๆพี่น้อง กรุบกรุบกรุบเลย บรรยากาศหลังห้อง มีป่านำพี่น้อง กลางเว็นนี่โอ้ นอนเย็นสบาย บ่าวนัดหยุดงานพี่น้อง จั่งได้มีเวลาเฮ็ดสู่พี่สู่น้องเบิ่ง น้ำยาหยังเนาะพี่น้องแนวนี้ บ่าวนัดก็บ่ค่อยได้กิน บักพริกห้าหน่วยว่าหั่นเบิดแล้วตั๊วนี่ บ่ค่อยเผ็ดปานใดซ้ำพี่น้องเอ้ย ทีแรกว่ามันสิเผ็ด จับช้อนก็จักถืกบ่ถืกพี่น้อง ก็ขอโทษขออภัยเด้อ บ่าวนัดก็บ่ได้แม่นคนไทยดอก คนอีสาน คนลาวเฮานี่ล่ะ กินบ่เป็นดอกแบบนั้นน่ะ แมงวันมาไสวะ อีหลีพี่น้อง บ่เบิดอีหลี สำหรับมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ คันบ่าวนัดมีโอกาส บ่าวนัดก็สิมาเฮ็ดคลิปกิน กินอีหยังแต่ละอย่าง บ่ว่าสิเป็นส้มตำ ลาบ ก้อย ต้ม หรืออาหารคาวอาหารหวาน สิมากินสู่พี่สู่น้องน้ำลายแตกนำกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อครับเด้อ บ่าวนัดก็กิน โอ้ย ส่ำดมเอา กินได้ส่ำนี้ละ คนเฮาก็กินเพื่ออยู่นะครับ บ่ได้อยู่เพื่อกินครับผม หรืออาจสิอยู่เพื่อกินก็ โอ้ เขาก็บ่ผิดครับผม เพราะว่ามันเป็นความสุขของแต่ละคนครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวนัดก็ขอตัวลาไปก่อน คันมักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้บ่าวนัดนำแหน่เด้อครับ สำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ